โอ้ ใสสวยครับผม โอ้ 2 ตัวโลนะครับผม นี่ส่ำนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับผม มันๆ อีกแล้วมื้อนี้ นี่ก็ 2 ตัวโลครับผม สวยๆ โอเคครับผม เก็บปลาครับ ตัวกำลังมาตัวใหญ่อยู่ ไซส์สวย นี่ ติดมิ่นๆ ครับผมนี่ สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบและแฟนเพจนะครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับผม พาพี่พาน้องครับมาใส่เบ็ดครับผม นี่ครับเบ็ด 70 หลัง 60 กว่าหลังเองครับผม โดยประมาณนะ กับเหยื่อครับ เหยื่อที่เด็ดของเขาก็ยังเด็ดคือเก่าแล้วครับผม กินดีครับ ปลานี่กินดีกินเร็วนี่ครับผม สุดยอดพวกครับ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผม เป็นจีซ้อนครับผม นี่นะครับผม ไม้ ถ้ามันมีปลาเข็งไงใส่ติดดีครับ ต้มเขียดแหละครับผม ใส่ทุกขนาดทุกไซส์ครับผม นี่ครับ ไม้เด็ดครับ ให้น้องใส่ครับ มื้อนี้ครับ ลงไปหาใส่แถวนี้นะครับผม มาลุ้นมาชมกันครับว่าจะมีความหมานบ่ครับผม มื้อนี้มาสองคนครับ ไปครับผม นี่นะครับ ไม้คือเก่าครับผม น้ำมะนาวครับ ผักตบ ผักตายเน่าแล้วครับผม น้ำลงครับผม นี่ครับผม ลำแม่นในหนองนี่แหละครับผม เป็นคลองครับผม คลองใหญ่ครับ ไม้เด็ดสิพลาดอยู่บ่
บ่ได้บ่มันเนาะ
มันเลยบ่ได้นี่ครับผม บรรยากาศครับผม ย่างกลับก็ได้มาสี่แต้มน้อยๆ ครับมื้อนี้ ยังบ่เห็นไซส์ใหญ่ครับ ตอนมื้อนี้ครับผม นี่ก็ได้เวลา 2 ทุ่มครับผม กับเหยื่อจีซอนครับผม บ่คือดิ บ่บ่อนนะดิ ไม้เด็ดไหม บางหันตัวได้ประจำเนาะ มันบ่เคยได้ดิ มาพลาดนะ ไปครับผม พยายามเบ็ดนำกันครับผม เอาครับผม เหมือนจะมาแล้วครับ แต้มแรกครับคุณ แต้มแรกครับ มาแล้ว สวยๆ ครับ มาตรฐานเก่านะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม แต้มแรกครับผม ไม่กินมิ่นๆ นี่ครับผม โอเคครับผม มันๆ มันๆ ครับผม แต่ว่าหลังข้างๆ กันครับผม บ่ไกลกันครับผม ใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละ มันจะโดนนะครับผม ใส่เดียวกันเลยครับกับตัวเมื่อกี้นี่ นั่นครับตัวหนึ่งอะ ถอยลงตัวนี้พุ่นครับ ข้อน้อย เอาตัวนี้ก่อนครับผม โอ้ ใส่งามอยู่ตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่ครับผม โอ้ ใส่สวยครับผม โอ้ 2 ตัวโลนะครับผม นี่ทำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับผม มันๆ อีกแล้ว มันนี่ นี่ก็ 2 ตัวโลครับผม สวยๆ โอเคครับผม เก็บปลาครับผม ในคลองเหมือนจะโดนแล้วครับหลังนี้ แต่ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม มาตรฐานครับผม ในคลองนะครับผม นี่ ใส่ครับผม บ่ใหญ่ปานใดนะครับผม ปลามันอาจทันได้ลงคลองแล้ว สู้น้ำไฮ่นาบ่ได้นะครับ นี่ครับ ตัวแรกในคลองครับผม กินมิ่นๆ ครับผม ขอบปากบนเนาะ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ เก็บปลาครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับผม มาเบิ่งสรุปยอดครับผม ความหมานครับ มื้อนี้เป็นไงครับ มื้อนี้ปลาค่อนข้างเงียบเนาะ พรานเตย เล็กตัวพรานเตย จักโลน้อยเนาะ โอ้ย จักแต้มเลย หาแต้มนี่ ใส่จิ๋วกับใส่จิ๋ว นี่ครับผม ของผมนี่ก็ประมาณ 10 กว่าแต้มครับผม นี่ใส่ใหญ่ครับ นี่ 2 ตัวโลครับผม วันนี้บ่มีใส่โลครับผม นี่ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ใหญ่สุดครับวันนี้ครับ พอดีไปรุ่นมื้ออื่นเช้าอีกครับผม รอบหนึ่งครับ อาจจะติดโดนยามมื้ออื่นเช้าครับผม ไปครับ ค่ำคืนนี้ก็ลำลากันไปครับผม พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม นี่ก็เวลา 6 โมงกว่าครับ ไปครับ แต้มแรกครับผม เช้านี้เนาะ ค่อนข้างจะเงียบครับเช้านี้ นี่เหมือนจะโดนในคลองเลยครับผม โอ้ย ปลาเสียมครับผม โอ้ โตกินเหยื่อครับ เมื่อคืนนี่ใส่บ่ถืกนำไหนเนี่ย หล่อนเบิดนำตัวนี้นะครับผมนี่ นี่ปลาเสียมไง โอ้ แต่ก่อนก็เคยได้ตัวนี้หน่อยครับ วันนี้รอบนี้ตัวใหญ่ หล่อนเบิดนำนี่แหละครับผม กินเหยื่อดีครับผม ไปครับ หลังต่อไปเลยครับ ตัวเสมอมาตัวใหญ่อยู่ ไฟสวย หลังนี้มันจะโดดแล้วครับผม นี่มันจะไกลเลยครับผม เอาคันจมครับผม มีลุ้นแล้วครับผม โตใหญ่ปานใดน้อย มาลุ้นกันครับ ปลาค่อนข้างเงียบเลยมันนี่ โอ้ ใส่งามอยู่ครับผม โอ้ ใส่สวยครับแต้มเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ นี่ครับผม สวยๆ ครับผม อันนี้ 3 ตัวโลครับผม งามครับ โอเคครับผม ไป มื้อนี้ก็เงียบเหงาเหลือเกิน ปลาก็ได้ ไปครับผม เก็บปลาครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเช้านี้ครับ ผลงานครับ พอได้ บ่ค่อยหมานปานใดครับผม นี่ครับผม พอได้ป่นได้แจ่วครับผม มีพรานเตยก็ 4 แต้ม 5 แต้มครับผม อย่างผมก็ได้ 4 แต้มครับ ปลาค่อ ปลาไข่งามตัวหนึ่งครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ หมายนี่ก็บ่ปานใดครับมื้อนี้ ปิดเป้าครับ ปลาเงียบครับ นี่เช้านี้ครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวอยู่นา Channel ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ